นี่แม่หอยยัง เหยียบหอยน่ะ เก่งย่ากับสิเปียกแล้วพุ่น พุ่น พุ่นย่าสิเปียกพุ่นพุ่นพุ่นไปพุ่น ไปพุ่น เปียกแล้ว พุ่นขามันสิกาวแล้วพุ่น พุ่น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 ไปพุ่นดู ไปพุ่น
โอ๊ยตายตาย
พัดอีก ย่างพุ่น พุ่นพุ่นไปพุ่นไปพุ่น ย่างลูกเออย่างพุ่นพุ่นย่างพุ่นย่างพุ่น นี่ยังเห็นนี่ยังเป็นมาก
เจอพร้อมกันเลย
ไม่ยัง โอ้โอ้โอ้ ดีใจหลายเอาเปียกแรงไป อย่านั่ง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  ไปแม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ นี่เนี่ยคนใจรถมาได้เดี๋ยวเข้าไปเอาเสื้อผ้าลูก ขึ้นแล้วเออขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ยัง ยังอยู่หอย
ได้ไม่ห้อยบ่ไหม
ยังอยู่ ได้บางหอยบ่ ใส่กันนั่งใช่ไหมกันนั่งลูก ใช่ไหมกันนั่งใช่ไหมกันนั่งลูก ใช่ไหมกันนั่ง โอ้ยกินต้มหิวเลยเล่นน้ำหิวเกิน อันยาปอกให้นะอันยาปอกให้มาลูกมา พี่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 มาเอายาปอกให้พี่ลูก
มาเป็นยังกันเด้อ
ยังน้องน้องน้องซอกหยัง พี่พี่เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะ จ้าจะไปเรื่องกันนะ ตาวิเศษนี่อยู่เหมือนกัน อ่ะนี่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 ลูกนี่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 ย่าให้ละ นี่เอาเอานี่นี่นี่ อืมขันแม่เละเด่นมันกันนะ ขันมันกันนะ อืมอืม อืม อืมจม จบ จบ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  อ่าฮะ น้ำยัง
เจมส์พี่
กิน
อืมเอาลงดิพี่พี่เอา
เอ๊ะหาใบเศร้าคนอยู่ไสล่ะ
นี่ นี่
อะไรผู้ไว้สิแหละ
ไม่เอานี่มัน เอา
นี่เอาไป อืม พูดพูดอีพ่อถ่าย รูปผลงั้นว่าอีพ่อนี้ถ่ายรูป
เอา เอาเว้ย เอาเว้ยจ้าเอ๋ เว้ยไป เอามาเร็วพี่
นี่ เอาเอา เอา
อ่า อ่า อืม
เอาไม่บอลมาแล้วไม่บอลมาแล้วไม่บอลมาแล้ว ลุกลุกขึ้นลุกขึ้นไม่บอลมาแล้ว บ๊ายบาย
อ๋อไหมไหมไหม
เอากิน